สวัสดีครับ ผมพนมสายใยรักรถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะนำพระเครื่องของหลวงปู่แผ้ววัดรางหมันนะครับสองรุ่นนะฮะมาแบ่งให้บูชานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามีรุ่นไหนมั่งนะฮะราคายังไงนะฮะเดี๋ยวติดตามดูกันได้เลยนะครับ ครับเรามาชมกันเลยนะครับ เป็นเนี่ยเป็นเหรียญรูปไข่อย่างเงี้ย เนี่ยเป็นเนื้อทอดอนะรุ่นนี้มีทั้งหมด 7 องค์นะผมเก็บมาได้ 7 องค์ เนื้อทอดอสวยๆเลยครับเนี่ย ผิวไฟลุงๆเด้งๆเลยครับเนี่ย รุ่นนี้สร้างโดยชมรมพนักงานสืบสวนแห่งชาตินะครับ ปี 54นะ สร้างเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสวยมากครับ นะฮะ แยกองค์นะฮะองค์ละ550ผมทรงนะครับ แต่ถ้ายกนะครับทักมาได้นะครับยกมาทักมาหลังไม้ได้เลยแล้วเนี่ยก็นี่อีกรุ่นหนึ่งครับนี่ รุ่นนี้นะนี่ก็สวยทำออกสวยเลย เนี่ยเป็นรุ่นนะ <coughs> สร้างสำนักส่งลำพญาครับสวยๆครับราคาเดียวกันครับนะมีอยู่3องค์นะฮะรุ่นนี้เนี่ยมีอยู่3องค์ นะฮะยกแยกทักมาได้เลยนะครับนะฮะขอบคุณครับ